สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งแม่เพิ่นห่อข้าวต้มเนาะ ข้าวต้มมัดอะไรพี่น้องเอ้ย จักสิได้จักโคม ใน
เวลาตัวยาว
ใส่ในมักถั่วพี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ได้ห่อเนาะห่อน้อยๆบ่เป็นข่อยห่อใหญ่ออกใหญ่ออกไปตองกันแตกพี่น้อง จักสิได้
ได้คุ้มตัวอีนะ
กล้วยหกหน่อยนึง ห่อห่อพี่น้องเอ้ย มักถั่วอันนั้นนะจะว่ามันจังบ่ดำก็จะเอิ้นถั่วแดงว่าซั่นนะ ถั่วผักยาวเม็ดบักถั่วผักยาวพี่น้อง
มาห้าว
ข่อยห่อกับสะแพนโอ้ยใหญ่ปันพี่จัง
โอ้เขาปั้น
มันใหญ่โพดนะพี่น้องเห็ดน้อยๆบ่เป็นแบบว่าเห็ดไม่ได้ใหญ่ออกใหญ่ออกนะ
เบ่งอี ตื่นนี่เนาะ
เออ มันชุกแล้วมันแห้งเบ่งขึ้นเข่ามันบานเนาะ
ต้ม
ข้าวต้ม อีไปเท่าให้ห่อเป็นน้อยๆค่ะ
น้อย
น้อยยาวๆอร่อย
มันไม่หาใส่ลายเขา ไม่แล้ว
สองกี่นอนรับแล้วพี่น้องยั่วนอนทะลกกว่าสินอนได้
อันนี้ จัง เปื่อยแล้วเนาะของต้ม
เปื่อยแล้ว
ถั่วมันที่มันหมัน
ค่ะสะเพนมาแต่หลักสามเนาะพี่น้องผักซื้อบักม่วงหลักสามบ่ได้กินส้มลายมือ บัวหักบัวก็เอามาแต่นายกอยเจียววัน
มาเอสาม
อยากตำแจ่วกับยำมิวกี้ตื่นพี่น้องเลย ทานมะม่วงก่อน มะม่วงอยู่ตลาดก็ไม่เจอมะม่วงหรอกเนาะ มันเหิมเนาะมีดบ่เข้า อันมะม่วงก็ซอกับ ซัมโปมือเลยเนาะมันจักหน่อยก็ จักหน่อยกินมะม่วงก็ซอแล้วพี่น้อง ม่วงเหิมแล้วอันนี้พอดีกินแซ่บ มะม่วงน้ำดอกไม้บ่หรือแก้วแก้วขมิ้นเนาะ ไปนี่แพ้ไปนี่ กินบ่แพ้แจ่วหวาน อ้าว นั่งไกวทาน สิตำแจ่ว บ่ได้กินหลายมื้อเลยคิดยากพี่น้องเอ้ย โอ้ ม่วงซื้ออยู่ตลาดเด้ มันเหิมนะกินแซ่บลุงเทพก็ซื้อแต่ม่วงเลยกินมันสีเหลืองๆพอดีแซ่บมันบ่ได้เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเกินไปนี่ สองหน่วยเนาะผักสะแพนซื้อ
แกะอะไรเตะลูกหมูสม
ไข่แกะ
แกะ
ผสมชื่อฮะ หิวข้าวเลยเด้นี่จังหน่อยสิดังไฟปิ้งห่อสม น้ำเบิดตินะ คือว่าเขาก็เปิดปิดน้ำก่อน นี่สองหน่วยพี่น้องสองหน่วยนี่ก็โลนึงเนาะสิกินกับน้องแพรวพุ่นแล้วก็ผู้ใดอยากก็กินบัดนี้ก็สิมาตำแจ่วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้เวลากินส้มเนาะพี่น้องกินกับน้องแพรวพุ่นเนาะ
สบายดีเนาะพี่น้อง
หมากตัวนี้หวานนะพี่น้อง กินกินหวานสิบ่แล้วต้องกินลิ่นพอดีแซ่บ มีหมากหนึ่งยังส้ม เบิ่งแจ่วพี่น้องน้ำลายไหลแล้วค่ะ บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงนี่กินส้มก่อน บ่อยากเว้าดังยามมิวกี้ตื่นเนาะใส่อันอันนั้นเด้อพี่น้อง หัวผักบัวซอยหัวผักบัวใส่ อ่ะแล้ว อ๋อโตค่ะ
กินปลาป่ายังบ่ผม
หืม
กินว่ากินปลาป่ายังบ่ชม
ถ้าช่วงกินส้มกินแต่โตส้ม ถ้ากินหวานต้นคุยเกี่ยวมันบ่เข้ากันมันหวาน ว่าไง ก็แบบ เลือแพนบ่กินบ่แพน มะม่วงอันนี้ค่อยมักได้พอดีกินแต่มะม่วงอันเนื้อขาวๆเปรี้ยวๆแห้งๆนะก็บ่คักอีก มันมีอันหลายแบบเนาะ
ปลาพัน
แก้วเขาไม่อยู่ข้างรวง แก้วมีกินตื่นก่อนบ่จังที่ดังไฟปิ้งห่อส้มกิน อยากได้ตอนบัว
แซ่บบ่ตำบักบัว
อืมนัว อะไรเจียวหวานมาก ขนาดซุกใส่ขัวไข่มันยังบ่กินเลย มันเป็นหยัง
มันกิน
ใส่ซุกมันหวานสวยๆมันหืนแห้งขนาดนั้น
กิน บาดตะเก่าหาจีกิน
นั่นหมักอันเนี้ย เพราะว่าซุกหรือดิบหัวบัว เด้อพี่น้องมาเด้อ
ลองดูจ้ะ อืม
โอ้ยคนบ่หมักจะใครก็บ่หมักเดี๋ยวเนาะพี่น้อง ขนาดบางคนภูเขาบ่กินผักจะดีก็เจ้ายังบ่กิน
เอามา
ข่อยแบบผักมันหมัก
เส้น มันจะแบบ
มะม่วงมันไม่ได้สมอะไรพอดีกิน ถ้ามะม่วงส้มมันแห้งต้องเพิ่มความเค็มเข้าไป แต่มะม่วงผสมแห้งกับบ่เค็มแห้ง หวานตัวนั้นกินละลายด้วยตัวนั้นหวาน
หน่วยห้าพันตี
จะใครตรงหน่วย เปิดหน่วยชิปพูดละ แม่นบ่สิบพันสองหน่วยปกติหน่วยสิบพันเผื่อซื้อลากเลย หมดนะคะ เอาตรงนี้
เงินลายไปได้
ยัง
เงินเรือมาสามสิบมั้งไงนะ
เงินห้าสิบ ว่าจะนี่มัน
หน่วยห้าพันหน่วยสิบพัน
มีหมักม่วง มีหมักม่วงแล้วมัน ราคาซื้อลงมาแต่ก็หน่วยชิปแต่ก็
ก็หน่วยห้าแล้วนี่ จักเลย ไข่จักลูก
หน่วยหน่วยห้าไข่สิบพัน หน่วยห้าพันเนี่ยเขาขึ้นแต่เก่าหน่วยสิบ หรือช่วงนี้หมักม่วง กกธรรมดามันมีบอกเขาจะต้องไปหน่วยห้า หิวข้าวฉันสิกินข้าวก่อนมากินส้มก่อน พอดีไปดังไพ่อันจีของกิน
ผมงง
หืม
งง
แม่มึงว่าสิแกงโอ้ยแม่มึงแกง
เป็นผู้อื่นเนาะ
แกงคือผักอีเลิศ
อืม
แม่มึงแกงไข่คือ อย่าเลย กินตัวหวาน อย่าเลย เดี๋ยวผู้เดียวเพียงเหรอ ยังตะหลังมันล่มกับบ่พดจังเลย ไฟนั่ง ทำมะม่วงกับซอมันเปรี้ยวๆนะ
ฉันก็มึงฉันก็ตีนคือหยัง
เค็ม
ผ่าผง
ทำโปมือเลยได้นี่อีกจะหน่อยกับพ่อกินแล้ว มันใกล้สิพ่อกินแล้ว
ฉันก็ตีนนี่เนาะ
อืม
อื่นตีน
อืม
ผ่าเครื่องยังโป๊ะ แค่นี้ไอ้
มันมันใหญ่จะหน่อยกินลายเถื่อกับบ่อยากแล้วพี่น้อง เพื่อนไผก็มีหมกม่วงไป
อืม
เป็นยัง มันปลิวขึ้นมา
มันอัดลูก
บ่เขี่ยแล้วไผบ่ขึ้นอีกนะ ก็โอเคเนาะพี่น้องก็ลุยผู้เดียวจนเกลี้ยงเนาะ เอาตัววานล่างคอพี่น้องบัดนี้ก็จะไปหากินข้าว กินส้มแล้วไปกินข้าว อ่อนท้องโอ้โหแล้วพี่น้อง อยากส้มก่อนข้าวอีกเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้สำหรับก่อนเด้อพบพรคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สกูสคนเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วเด้อสบายดี สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย